สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำนะครับ มาเช็คในส่วนของสภาพอากาศนะครับ ในส่วนของฝนนะครับ ซึ่งตามที่คาดการไว้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการในส่วนของภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้บางพื้นที่มีฝนในช่วงคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเช็คในส่วนของสภาพฝนนะครับในช่วงนี้ช่วงหัวค่ำนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่นี่นะครับโซนนี้แม่ลาน้อยนะครับ แม่ลาน้อย แม่เสรียงนะครับแม่ลาน้อย แม่ลาหลวงนะครับโซนนี้นะครับ บ้านแม่แพะนะครับ ในส่วนของ แถวภาคเหนือตอนบน แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่เสรียง แม่ลาน้อย มีกลุ่มฝนบางส่วนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวเข้ามาจากในส่วนของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศเมียนมานะครับ แล้วก็มีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่แถวเชียงม่วนพะเยานี่นะครับ ที่กำลังเคลื่อนตัวแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ในช่วงค่ำนี้ เช่นเดียวกับอำเภอพานอำเภอแม่สรวยนะครับ หมู่บ้านป่าแดดบ้านอำเภอเชียงคำนะครับ บางส่วนมีกลุ่มฝน เล็กน้อยที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในโซนทางด้าน ต่อภาคเหนือตอนล่างตรงนี้มีกลุ่มฝนประปรายในบางพื้นที่นะครับ แถวบ้านบางทองแดงสุโขทัยนะครับ แถวบ้านหนองแม่แข้งนะครับ บ้านท่างามนะครับ แล้วก็พิษณุโลกบางส่วนมีฝนนะครับ บ้านนายางนะครับ มีกลุ่มฝนบางพื้นที่นะครับในช่วง หัวค่ำนี้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มฝนกระจายเป็นหย่อมๆในโซนแถวอุตรดิตถ์นะครับท่าปลาอุตรดิตถ์แล้วก็แพร่บางส่วนนะครับ ตรงนี้ก็มีกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ตรงนี้กำแพงเพชรนะครับ บ้านทุ่งมหาศาลนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ เป็นกลุ่มฝนขนาดเล็ก แต่ถือว่าตกหนักพอสมควรนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเห็นนะครับ กลุ่มฝนเป็นจุดๆ แล้วก็ ในส่วนของบ้านทับทันบ้านทับมันนะครับ แถวนี้นะครับ แถวบ้านไร่อุทัยธานีนะครับ แล้วก็ จะมีกลุ่มฝนอยู่โซนนี้นะครับ แถว บ้านหัวพลวงนะครับ แถวนครสวรรค์นะครับ บางพื้นที่มีกลุ่มฝนนะครับ ที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับ นี่คือในส่วนของโมเดลจาก ภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับ เรดาร์ฝน แล้วก็ตรงนี้จะมีกลุ่มฝนอยู่ตรงโซนนี้นะครับกำลังหนักเชียวนะครับ ในโซนแถวกรุงเทพมหานครนี่นะครับ ที่กำลังตกอยู่ในตอนนี้ แถวกรุงเทพมหานครชั้นในนะครับ แถวเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่พอสมควรนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับที่ตกที่กรุงเทพแล้วก็พระประแดงครับ มีกรุงเทพมีพระประแดงมีสำโรงเหนือนะครับ ที่เพิ่งตกไปเมื่อในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ กลุ่มฝนที่อยู่ในโซนภาคกลางนะครับ เช่นเดียวกับโซนภาคตะวันออกนะครับ แถวบางปูสมุทรปราการนะครับ แหลมฟ้าผ่าแล้วก็คลองด่านนะครับ แล้วก็มีกลุ่มฝนอยู่นี่นะครับท่าสะอ้านบางประกงนะครับ บางสมัครนะครับ หนองไม้แดงหนองไม้แดงมีกลุ่มฝนนะครับโซนนี้ทางด้านโซนตะวันออกนี่นะครับ แล้วก็ฝนกำลังเคลื่อนตัวลงในส่วนของอ่าวไทยแล้วก็ศรีราชา บางพระนะครับ บางแสนนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ แหลมฉบังบางส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มฝนในโซนภาคตะวันออกนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคตะวันออกแล้วก็แถวพัทยาบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับบางเสนะครับ บางเสลนะครับแล้วก็หลายๆพื้นที่นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังนี่นะครับมีกลุ่มฝนในโซนช่วงหัวค่ำนี้ ก็ฝนถล่มหนักในโซนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วงหัวค่ำนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับในโซนภาคใต้นะครับก็จะเป็นในนี้นะครับมีกลุ่มฝนอยู่แถวนี้ แถวชุมพรนะครับแถวบ้านสาลาลอยนะครับ แถวบ้านสะพลีทางนี้นะครับแถวชุมพรแล้วก็ กลุ่มฝนอยู่โซนเกาะ2นะครับเกาะ2ละอุ่นของระนองนะครับมีกลุ่มฝนประปรายนะครับ แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นสุราษฎร์ธานีบ้านดอนสนโซนนู้นนะครับ แล้วก็ แถวทุ่งมะพร้าวแถวเขาหลักกระบี่นะครับ เขาหลักพังงานะครับทุ่งมะพร้าวท้ายเหมืองพังงาแล้วก็โซนนี้นะครับ อำเภอทับปุดนะครับอำเภอท่าบ้านท่าสนุกเขาพนม วังหินนะครับทุ่งใหญ่แล้วก็แถวนี้นครศรีธรรมราชนะครับ นครศรีธรรมราชท่าศาลานะครับมีกลุ่มฝนแถวหาดฝรั่งตรังนะครับ หาดฝรั่งย่านตาขาวตรังแล้วก็สิเกาโซนนี้นะครับ มีกลุ่มฝนบางพื้นที่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นบันนังสตาบางพื้นที่วันนี้ฝนน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังมีหลายพื้นที่ที่มีฝนตกอยู่ในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจับตาดูในช่วง ค่ำคืนนี้อาจจะมีฝนตกได้ในบางพื้นที่นะครับเดี๋ยวไปดูโมเดลฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ก็มีฝนน้อยแต่ว่าก็มีโอกาสเกิดนะครับในทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับรวม แถวอมก๋อยแถวเชียงใหม่นะครับเชียงรายอมก๋อยแม่สอดอุ้มผางนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วง หัวค่ำนี้นะครับนี่นะครับแถวขุนยวมแถวเชียงใหม่แถวเชียงรายนะครับ แล้วก็ในโซนทางด้านอุ้มผางบางพื้นที่แล้วก็โซนภาคใต้ก็ตะกั่วป่าระนองเกาะสอง สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในคืนนี้แล้วก็ยะลานราธิวาสนะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูโมเดลช่วง ประมาณ 2-4 ทุ่มนะครับ ก็มีกลุ่มฝนอยู่ตรงนี้นะครับแถวเชียงรายนะครับมีโอกาสเกิดฝนที่เชียงราย แถวอำเภอพานแถวท่าขี้เหล็กนะครับแถวเชียงดาวแถวชัยปราการเชียงใหม่ขุนยวมปายนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกได้ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับต่อเนื่องนะครับ ส่วนภาคกลางก็จะเป็นแถวภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตนครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็พอดึกๆก็ตรงโซนนี้นะครับน่าจับตามองดูตรงโซนนี้นะครับโซนแถวเชียงใหม่แถวสะเมิงแถวมะวางแถวลำพูนนะครับ ปางห้วยไร่นะครับ บ้านแม่ตะละนะครับแม่แจ่มนะครับโซนนี้วังเหนือ ป่าแดดพานพญาเมงรายเชียงรายแม่จันนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับเชียงใหม่แม่วางแม่แจ่มนะครับโซนนี้ ก็มีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ในโซนทางด้านภาคใต้ก็เป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแถวนครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกได้นะครับในช่วงคืนนี้ก็ ดูในส่วนของฝนวันนี้ฝนลดลงแต่ว่าในส่วนของตอนบนภาคด้านอื่นของประเทศก็อากาศร้อนขึ้นนะครับ นี่ดูโมเดลฝนไปจนถึงช่วง ดึกๆนะครับก็ยัง ดู ดึกๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างเล็กน้อยในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับแล้วก็ทางด้าน ภาคเหนือตอนบนเนื่องจากอิทธิพลของกระแสลมตะวันตกที่พัดมาจากเมียนมานะครับก็อาจจะเอาความชื้นมาแล้วก็ ส่งผลทำให้ในโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับ ในช่วงวันนี้ ในช่วงคืนนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับ การคาดการณ์นะครับแล้วก็ถ้าไปดูแนวโน้มของการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 9 ช่วงกลางคืนนี้นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและ ระวังความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรนะครับชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองนะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับภาคเหนือในคืนนี้มีโอกาสเกิดฝน 20% นะครับเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านนะครับ ก็เป็นทางด้านตอนบนนะครับ เป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านนะครับ อุณหภูมิ ยอดดอยต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของพื้นที่ราบ 20-23 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสต่ำสุด 18-23 นะครับสูงสุด 32-34 ยอดภู 12-16 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับ กรุงเทพและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก่อนนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยแล้วก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับซึ่งน่าจะตกในช่วงค่ำคืนนี้ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับเน้นพังงากระบี่และตรังนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสนะครับ คลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ เน้นนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ คลื่นนะครับนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณนี้ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับ ในส่วนของสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ